ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เล่มที่เจ็ดบทที่สองต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและสนับสนุนช่องด้วยนะครับ งั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ เราสามทหารเสือก็ได้กลับมาถึงที่เทมเพส พวกเขาเดินทางมาเป็นขบวนใหญ่หลายหมื่นคน ซึ่งมีเชลยอยู่ด้วย พวกเขามาถึงที่เทมเพสเร็วกว่าที่ริมุรุคาดคิด สมกับเป็นมนุษย์สัตว์และมนุษย์มารเทียบกับมนุษย์ธรรมดาแล้วก็คงเห็นได้ถึงความแตกต่างในด้านพละกำลังพื้นฐาน ริมุรุได้ยินมาว่าในโลกนี้มีเวทมนต์ ถ้าพละกำลังหมดก็ใช้เวทมนต์ ถ้าเวทมนต์หมดก็ใช้พละกำลังเดินด้วยเท้า ลักษณะเช่นนี้สามารถทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นความเร็วของขบวนทหารจึงเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ริมุรุก็ชื่นชมในตัวพวกเขาไม่นึกเลยว่าจะนำวิธีการแบบนั้นมาใช้กับพลเมืองด้วย สมกับเป็นมนุษย์สัตว์เผ่าพันธุ์นักรบ หลังจากนั้นริมุรุก็ได้พยายามมองหากาวิลแต่เขาก็ไม่เจอเลย เขาก็เลยคิดว่ากาวิลน่าจะอยู่ด้านหลัง พอเขาคิดเช่นนั้น มนุษย์สัตว์อาบิสและสเฟียก็มาทักทายริมุรุพร้อมกันทั้งสองคน ริมุรุก็ได้ทักทายพวกเขากลับไป และรู้สึกตัวว่าสามทหารเสือขาดไปอีกคนหนึ่ง และเขาก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า เอ๊ะ ฟอร์บิโอไม่มาเหรอ จากนั้นสเฟียที่ได้ยินคำถามริมุรุได้ตอบขึ้นมาว่าสำหรับเรื่องนั้นฟาบิโอยังอยู่สอดส่องมนุษย์มารที่เป็นเชลยอยู่ค่ะ แต่ที่สเฟียอธิบายให้ริมุรุฟัง ดูเหมือนว่าในระหว่างที่เกลโดอยู่ในฐานบัญชาการ ฟาบิโอได้เฝ้าจับตาดูเหล่ามนุษย์มารเพื่อที่จะได้ระงับการต่อต้าน สรุปก็คือเขาถูกยัดเยียดให้ทำหน้าที่เบตเตเลต ริมุรุที่ได้ยินดังนั้นเขาเลยคิดในใจว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะฟาบิโอคุงจริงอยู่ที่เบเนมุรุได้ข่มขู่พวกมนุษย์มารไว้ แต่การเฝ้าระวังก็เป็นสิ่งจำเป็น ในส่วนนี้ริมุรุจึงรู้สึกขอบคุณจริงๆ ถึงอย่างไรก็ตาม เรื่องในการรับคนเข้าเมืองนั้น พวกริมุรุได้เตรียมพร้อมเต็มที่แล้ว การตรวจเช็คที่พักชั่วคราว ภายใต้การสั่งการของริกูโดก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นริมุรุก็ได้วางแผนจัดการกับจำนวนแรงงาน ก็ให้อยู่ในความรับผิดชอบของแผนกการผลิต จากการที่เขาได้ปรึกษากับพวกไคจิน และคุโรเบ้พวกเขาก็ได้พิจารณาแล้วว่าตำแหน่งไหนต้องการคนจำนวนเท่าไหร่ ถึงแม้ว่ากลุ่มคนที่มาจะมีความกระตือรือร้นในการศึกษาเคล็ดวิชาก็ตาม แต่มีขีดจำกัดในการรับจำนวนคนเข้า พวกเขาจึงกำหนดให้ตำแหน่งที่คนต้องการทำมากมีการสลับหมุนเวียนกันก็ประมาณคล้ายๆกับทำงานเป็นกะอะไรอย่างนี้นะครับเป็นระบบหมุนเวียนของโรงงานหรือคล้ายๆกับเซเว่นอะไรประมาณนี้นะครับพอริมุรุเห็นเช่นนั้นแล้วเขาเลยคิดว่าจะเปิดคลาสฝึกอบรมช่างเทคนิคแล้วพวกเขาก็จะสร้างโรงเรียนขึ้นมาแล้วไปสอนกันที่นั่นดูเหมือนว่าจะเป็นคล้ายๆกับพวกปวช ปวส อะไรประมาณนี้นะครับสายอาชีพ หลังจากที่พวกอาบิสเข้ามาในเมืองแล้วริมุรุก็ได้สังเกตเห็นกาบิลผู้อยู่ท้ายแถว กาบิลก็ได้ทักทายริมุรุว่า ข้าน้อยกลับมาแล้วขอรับท่านริมุรุ กาบิลก็เหินลงมาจากท้องฟ้าอย่างเริงร่าโดยไม่แสดงอาการเหน็ดเหนื่อยให้เห็นเลย ริมุรุก็ได้ตอบกลับไปว่าโอ้ขอบคุณที่เหน็ดเหนื่อยนะได้ยินว่าสร้างผลงานไว้ในตอนรบนี่ ทันใดนั้นกาบิลก็ได้ตอบกลับมาอีกว่า เปล่าเลยขอรับอย่างข้าน้อยน่ะยังอ่อนหัดขอรับ ฝีมือเท่านี้ยังไม่ถึงเสี้ยวของท่านมิดเวนผู้อยู่ภายใต้การปกครองของท่านมิลิมเลยขอรับ หลังจากที่ริมุรุได้ยินคำตอบของกาบิลเขาก็คิดในใจว่าอ๋อฉันได้รับรายงานมาจากเบนิมุรุว่าเขาเป็นดาโกนิวเผ่ามนุษย์มังกรที่แข็งแกร่งผิดปกติสินะ ทันทีที่ริมุรุคิดเสร็จเขาก็ตอบกาบิลกลับไปว่าเอาเถอะเพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่นับถือเมลิมก็คงชอบการต่อสู้มากเลยสินะ นายนะไม่ได้อ่อนแอซะหน่อยเพราะนายเพิ่งจะได้วิวัฒนาการมาหมาดๆก็เลยยังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่เลยใช่ไหมหนทางมาต่อจากนี้ต่างหากเล่า ริมุรุเขาก็คิดในใจว่าไม่รู้ว่าเขาจะปลอบใจได้หรือเปล่าแต่เขาก็พูดไว้ก่อนสภาพของกาบิลไม่ได้ดูหมดกำลังใจแต่อย่างใด ริมุรุก็เลยคิดว่ากาบิลก็คงรู้สึกแบบเดียวกัน กาบิลที่ได้ยินคำปลอบใจจากริมุรุเขาก็ได้ตอบกลับมาว่าขอรับจากนี้ไปกาบิลผู้นี้จะตั้งใจเต็มที่เพื่อตอบแทนความคาดหวังของท่านริมุรุขอรับ กาบิลพูดเช่นนั้นด้วยรอยยิ้มซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้ท้อแท้เลยหลังจากนั้นริมุรุก็ได้ขอบคุณเหล่าสมุนของกาบิลอย่างเป็นกันเองในตอนนั้นเหมือนกับว่ากาบิลนึกอะไรบางอย่างออกจึงควักจดหมายออกมาแล้วยื่นมาให้ริมุรุริมุรุที่เห็นอย่างนั้นก็เลยพูดว่า นี่อะไร กาบิลที่ได้ยินริมุรุถามก็เลยตอบกลับมาว่า ขอรับข้ารับฝากมาจากท่านเมลิมท่านบอกให้ข้าน้อยนำมามอบให้ท่านริมุรุขอรับ ส่วนริมุรุที่ได้ยินคำอธิบายของกาบิลเขาก็รู้สึกสังหรณ์ในใจแล้วก็คิดในใจว่าอะไรกันเนี่ยซักสังหรณ์ใจไม่ดีแล้วแฮะตอนที่ริมุรุกล่าวคำอำลาหลังจากวันพูกีฟ ริมุรุได้พูดกับเธอไว้ว่าไว้มาเล่นกันอีก และแล้วริมุรุก็ได้เปิดดูจดหมายนั้นก็เห็นตัวลายนิ้วมืออันสวยงามที่มีรสนิยมในแบบของมิลิม วงเล็บอักษรห่วยๆมิลิมเองนะครั้งหน้าที่จะไปเล่นกันข้าจะพาพวกคนที่อยากดูแลข้าไปด้วยนะข้าอยากให้สอนคนพวกนั้นให้หน่อยว่าการปรุงอาหารน่ะมันเป็นยังไงนี่เป็นคำขอร้องที่สำคัญไม่ว่ายังไงข้าก็อยากขอร้องเพื่อนซีอย่างเจ้าให้ได้ได้โปรดได้โปรดช่วยข้าหน่อยเถอะ มิลิมก็ได้เขียนไว้ว่าอย่างนี้จะว่าตั้งใจก็ไม่เชิงแต่มันช่างเป็นลายมือที่สัมผัสได้ถึงความเอาจริงเอาจัง ริมุรุก็เลยพลางคิดว่าถ้าพูดถึงคนที่อยากดูแลมิริมแล้วก็คงจะเป็นพวกที่บูชามังกรหรือเปล่า แล้วริมุรุก็ได้ถามกาบิลไปว่านี่มันเรื่องอะไรกันได้ถามอะไรมาหรือเปล่า กาบิลก็ได้ตอบกลับมาว่าขอรับแค่นิดเดียวนะขอรับ คือว่าข้าน้อยได้รู้จักกับท่านเฮอร์เมสซึ่งเป็นผู้บูชามังกรคนหนึ่งขอรับก็เลยมีโอกาสถามไถ่เรื่องวงในของท่านผู้นั้นขอรับ กาบิลกล่าวว่าเฮอร์เมสผู้นั้นเป็นชายผู้ตรงไปตรงมาเขาไม่ได้ชอบการต่อสู้เหมือนมิดเวนแต่เป็นเสรีชนที่เคยเดินทางไปยังอาณาจักรคนแคระและกลุ่มประเทศฝั่งตะวันตกมาแล้ว เฮอร์เมสผู้นั้นเล่าเรื่องต่างๆให้กาบิลฟังเช่นเรื่องที่ผู้บูชามังกรค่อนข้างใช้ชีวิตติดดิน ในขณะนั้นกาบิลก็ได้อธิบายต่อว่าเพราะงั้นจึงคิดได้ว่าอาหารที่พวกเขานำมาให้ท่านมิริมรับประทาน ไม่มีอาหารที่ได้รับการปรุงเลยแต่ยังไงสำหรับพวกข้าน้อยการกินปลาสดๆถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ขอรับ ถึงกาบิลจะพูดเช่นนั้นแต่ริมุรุก็คิดว่ามันผิดนิดหน่อย ก็เพราะว่าประสาทรับรสของพวกดิซาร์ดแมนเผ่ามนุษย์กิ้งก่าเหมาะสมกับการกินปลาสดๆอยู่แล้วอะนะ นอกจากนี้ก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่รู้จักการปรุงรสอาหารเลยเสียทีเดียว อย่างเช่นอาหารประเภทรมควัน และการรับประทานอาหารปกติก็มีอาหารง่ายๆที่นอกเหนือจากปลาอยู่อีกด้วย ในตรงกันข้ามริมุรุรู้สึกว่าผู้บูชามังกร ยังขาดแนวคิดเรื่องการปรุงอาหารถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้กินเนื้อดิบๆแต่ก็รู้สึกได้เป็นนัยยะเพียงแค่ป้องกันอาหารเป็นพิษเท่านั้น ในขณะนั้นริมุรุก็ได้พูดขึ้นมาว่าเข้าใจละดาโกนิวมีประสาทรับรู้รสชาติเหมือนกับมนุษย์สินะ แล้วกาบิลได้ตอบริมุรุว่าใช่แล้วขอรับพอข้าน้อยวิวัฒนาการแล้วก็ได้รับรู้รสชาติที่หลากหลายขอรับ ก่อนหน้านี้การกินอาหารเป็นสิ่งที่น่าเบื่อแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่น่าเพลิดเพลินอย่างหนึ่งเลยขอรับ ริมุรุได้ยินคำตอบของกาบิลเขาได้พูดขึ้นมาว่าใช่ไหมเพราะงั้นพอกินของอร่อยๆแล้วก็อยากจะกินอันนั้นอีกสักครั้งใช่ไหม กาบิลฟังความคิดเห็นของริมุรุแล้วพยักหน้าตามราวกับเข้าใจอย่างลึกซึ้ง งั้นเหรอเป็นอย่างนั้นเองเหรอ เรื่องที่ท่านเฮอร์เมสอยากจะพูดคือเรื่องอยากให้ธรรมเนียมเช่นนั้นหายไปสินะขอรับ ริมุรุเองก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่กาบิลพูดถึงแม้ว่าริมุรุจะสงสัยว่าเป็นธรรมเนียมหรือเปล่าแต่เขาก็เข้าใจถึงความปรารถนาของมิริม เมื่อริมุรุลองพิจารณาดูแล้วพวกเขาเทิดทูนมิริมอย่างเทพเจ้าการที่พวกเขาเพิกเฉยต่อความประสงค์ของเทพเจ้านั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น จะว่าไปก็หมายความว่าถ้ามิริมบ่นออกมาสักคำก็จะจบเห่ แต่เรื่องนั้นผิดคาดน่าดูที่มิริมเข้าใจว่าอะไรควรไม่ควรเพราะเธอเองก็เข้าใจว่าพวกเขาทำด้วยความหวังดี จึงคบหากับพวกเขาโดยไม่พูดจาให้อีกฝ่ายเสียความรู้สึก หลังจากที่ริมุรุคาดการเสร็จเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นครั้งนี้ก็มาต้อนรับพวกเขาอย่างอลังการกันเถอะ กาบิลก็ได้ขานตอบรับริมุรุไปว่า ขอรับข้าน้อยก็คิดว่าดีขอรับเพื่อไม่ให้เป็นการดูถูกพวกเขาก็ไม่ต้องแสดงอาการใดๆริมุรุคิดว่าท่ามกลางบรรยากาศเช่นนั้นเขาตั้งใจจะทำให้พวกเขารู้สึกตัวขึ้นมาเองว่า จะทำอย่างไรให้มิริมรู้สึกพึงพอใจมากขึ้นริมุรุก็พลางคิดว่าน่าจะเป็นภารกิจที่ยากกว่าที่คิดแฮะ เพราะงั้นเขาเลยคิดว่าจะนำเรื่องนี้ไปถามกับทุกคนในที่ประชุมในวันหลัง หลังจากนั้นริมุรุก็ได้ออกคำสั่งให้กาบิลกลับไปทดลองงานในถ้ำต่อ ตอนนี้เบเตอร์ทำงานได้ดี แต่จำนวนนักทดลองยังคงน้อย ถ้าขาดพวกกาบิลไปก็คงลำบาก เพราะงั้นริมุรุก็ได้สั่งกาบิลไปช่วยเบเตอร์ต่อ กาบิลก็ได้ขานตอบรับกลับมาว่า ถ้างั้นข้าน้อยขอตัวก่อน ก่อนที่กาบิลจะจากไปริมุรุก็ได้พูดขึ้นมาว่า โอ้ การประชุมครั้งหน้าจะมีการพิจารณาเกี่ยวกับการรางวัลเกียรติยศนะ เพราะงั้นนายก็มาเข้าร่วมด้วยสิ คะขอรับ สีหน้าของกาบิลเต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจราวกับว่าเขานึกเรื่องที่ตัวเองได้กลายเป็นหัวหน้าขึ้นมาได้ จากนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปยังถ้ำด้วยท่าทางดีใจ หลังจากนั้นเวลาก็ได้ล่วงเลยมาแล้วหนึ่งเดือนหลังจากวันพูกีฟ เนื่องจากมีคนเพิ่มขึ้นบรรยากาศในเมืองจึงคึกคักยิ่งขึ้น ในตอนนั้นเกลโดกลับมาโดยใช้ skill เคลื่อนย้ายผ่านมิติ ริมุรุไม่ได้เจอเกลโดมานานแล้ว เขาดูท่าทางเหน็ดเหนื่อยมากเลยทีเดียว ริมุรุเลยพูดขึ้นมาว่าอะคุณเกลโดขอบคุณที่ความเหน็ดเหนื่อยนะ พอริมุรุพูดเช่นนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจแล้ว เกลโดก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วมองมาที่ริมุรุ เกลโดผู้นี้ได้เข้าใจในความยิ่งใหญ่ของท่านริมุรุอีกครั้งแล้วครับ ริมุรุที่ได้ยินคำพูดที่ไม่คาดคิดของเกลโด เขาได้พูดขึ้นมาว่า จู่ๆก็พูดอะไรออกมาน่ะ พอเกลโดกล่าวเช่นนั้นด้วยสีหน้าที่จริงจัง ริมุรุเลยถามกลับไปโดยที่ไม่ได้คาดคิด เมื่อเขามองสีหน้าอันอ่อนล้าของเกลโด เขาก็เข้าใจความรู้สึกนึกคิดที่เคารพในตัวเขาอย่างชัดเจน และเขาก็นึกขึ้นมาว่าพักนี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลย จึงนึกไม่ออกเลยว่าเขาทำอะไรให้เขารู้สึกเช่นนั้น หลายสัปดาห์มานี้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันแน่ เกลโดก็ได้ตอบริมุรุกลับมาว่าเปล่าครับที่จริง เรื่องที่เขาอธิบายให้ริมุรุฟังคือ ความยากลำบากในการจัดการคนที่เข้ามาใหม่ เกลโดเขาเล่าว่าเขาจัดกลุ่มเชลย แล้วส่งไปประจำกองทัพแต่ละกอง ในส่วนนั้นยังไม่มีปัญหาอะไรเลย หลังจากนั้นเกลโดก็สั่งให้พวกเขาทำงาน เช่นการวัดขนาดที่ดินและการเตรียมพื้นที่สำหรับการก่อสร้าง แต่ตอนนั้นมีปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้น หากเป็นไฮออกด้วยกันแล้วก็จะสื่อสารกันเข้าใจได้ง่าย โดยใช้จิตสื่อสาร เพราะฉะนั้นแม้จะไม่พูดอะไรก็ทำงานได้โดยไม่ติดขัดเลย แต่มันไม่เป็นแบบนั้นสำหรับทีมลูกผสมที่ประกอบไปด้วยเหล่ามนุษย์มาร ถึงเกลโดจะเอ่ยปากอธิบาย พวกเขาก็ไม่เข้าใจ ไหนจะพวกลูกน้องของเกลโดที่มีคนพูดไม่เก่งอยู่ด้วย เพราะว่าพวกเขาอยู่ในกลุ่มมืออาชีพที่มีลักษณะเฉพาะ ก็คือไม่ถนัดเรื่องการอธิบายสิ่งต่างๆ เป็นลำดับขั้นตอนนั่นเอง เพราะเหตุนี้การก่อสร้างจึงไม่อาจทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ด้วยฐานะที่ต้องใช้งานคนอื่นแล้ว จึงไม่อาจทำตามสภาพเดิม มิหนำซ้ำยังสับสน หงุดหงิดจนทำให้ระเบิดความรู้สึกไม่พอใจออกมาได้ ซ้ำเหล่ามนุษย์มารดูท่าเหมือนจะไม่พอใจที่ต้องทำตามคำสั่งด้วย เจโดเล่าว่าแม้จะทำงานจริงๆให้พวกเขาดูแล้ว บอกให้เลียนแบบก็ตาม คนที่ไม่ยอมทำตามแต่โดยดีก็ยังมีอยู่เยอะ แล้วก็ดูเหมือนว่าถึงจะมีคนที่อยากทำแต่ก็เพราะว่าไม่คุ้นเคย ก็เลยไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เกลโดต้องการ ส่วนริมุรุที่ได้ฟังคำอธิบายอันยาวเหยียดของเกลโดเขาก็ได้คิดขึ้นมาว่า เรื่องนั้นมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นละนะ ไม่ใช่ว่าคนเยอะยิ่งดี เพราะว่าเอาคนที่ทำงานไม่เป็นมารวมตัวกัน มันก็เป็นไปได้แค่พวกไร้ประโยชน์ เพราะงั้นการศึกษาจึงเป็นสิ่งสำคัญนั่นแหละ ในขณะที่ริมุรุฟังเกลโดบ่นเขาก็นึกถึงความยากลำบากในชาติก่อน ตอนที่เขาเป็นมนุษย์เงินเดือน พนักงานที่ไม่ฟังอะไรเลยทามูระรุ่นน้องผู้ที่พยายามปกปิดความล้มเหลว เจ้านายที่พยายามผลักความรับผิดชอบให้คนอื่นสำหรับริมุรุแล้ว ชาติก่อนเป็นสิ่งอะไรที่ลำบากลำบน แม้จะมีความทรงจำดีๆอยู่มากมาย แต่ถ้าจะให้เล่าเรื่องความลำบากแล้วก็เล่าได้ไม่รู้จบเลย ในช่วงเวลาแบบนั้นมีบ่อยครั้งเลยที่เขาแวะไปดื่ม หลังจากนั้นเขาก็ได้เอ่ยพูดกับเกลโดว่า ดีละ มาดื่มกันเถอะ วันนี้มาดื่มกันนะเกลโด ในเวลาแบบนี้ต้องดื่มสุราแล้วเปิดอกคุยกันถึงจะดีที่สุด และเขาพลางคิดในใจว่าการแสดงความขอบคุณในความเหนื่อยยากของลูกน้อง ก็เป็นหน้าที่ของเจ้านายด้วย ถึงกระนั้น การเปิดโอกาสให้พวกเขาบ่นและให้พวกเขาปรับเปลี่ยนความรู้สึก ก็เป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่เช่นกัน ในฐานะเจ้านายแล้วเขาจำเป็นต้องดูแลใจใส่ลูกน้อง โดยเฉพาะคนที่มีความรับผิดชอบสูงอย่างเกลโด และในวันนั้นริมุรุก็ได้ดื่มสุราจนฟ้าสาง และในขณะเดียวกันเขาได้ฟังเรื่องความกลัดกลุ้มและความไม่พึงพอใจของเกลโดด้วย และเช้าวันต่อมาริมุรุก็ได้จัดการประชุมซึ่งเรียกเหล่าตัวหัวหน้าให้มารวมตัวกัน ตั้งแต่ยามรุ่ง ก่อนหน้านั้นริมุรุก็ได้เรียกฮาคุโร่เป็นคนแรก เขาใช้จิตสื่อสารติดต่อกับฮาคุโร่ในคืนก่อน ดังนั้นในตอนเช้า อย่างแรกที่เขาทำคือการไปรับเขา แล้วฮาคุโร่ก็ได้พูดขึ้นมาว่า ไม่นึกเลยว่าท่านริมุรุจะมารับด้วยตัวเอง ฮาคุโร่กล่าวอย่างประหลาดใจด้วยความรู้สึกตื้นตัน ดูเหมือนว่าฮาคุโร่จะยังไม่เหน็ดเหนื่อยเท่ากับเกลโด ริมุรุก็เลยกล่าวกลับไปว่า ฉันทำให้เหนื่อยสินะ เปล่าครับไม่ได้ลำบากอะไรเลยครับ การคัดแยกเชลยเสร็จสิ้นแล้ว หน้าที่ของข้าก็ใกล้จบแล้วครับ ยิ่งไปกว่านั้น คนที่ลำบากก็คือเกลโดนะสิครับ ในคืนก่อนข้าทำงานต่อจนเสร็จแล้วครับ เพราะงั้นเลยไม่จำเป็นที่จะต้องกลับไปครับ ริมุรุที่ได้ฟังฮาคุโร่เล่า เขาเลยพูดขึ้นมาว่า เกลโดเหรอ ว่าแล้วเชียว ดูท่าจะเหน็ดเหนื่อยสินะ เมื่อวานน่ะ ตั้งแต่ที่ฉันติดต่อกับนายก็ดื่มสุรากับเกลโดสองคนอะนะ นึกแล้วเชียวว่าเขากำลังมีเรื่องกลุ้มใจอยู่นะ ดูเหมือนว่าเขากำลังหมกมุ่นอยู่กับงานอย่างไร้ชีวิตชีวาจนถึงตอนนี้ การใช้งานเชลยดูท่าจะลำบากเอาการเลยทีเดียว ฮาคุโร่ได้ตอบขึ้นมาว่า นั่นสินะครับ เกลโดคงคิดว่าพอแบ่งแรงงานลงตัวแล้ว ก็น่าจะสะดวกขึ้น แต่ที่เป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าเกลโดเป็นคนเอาจริงเอาจังยังไงล่ะครับ ฮาคุโร่กล่าวว่าการที่จะทำให้เหล่ามนุษย์มารที่มีวิธีคิดนานาจิตตังมาทำตามคำสั่งนั้น วิธีที่ง่ายคือแสดงพลังแล้วออกคำสั่งในเชิงบังคับ แต่ริมุรุคิดว่าถ้าทำเช่นนั้นแล้วก็จะคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีไม่ได้เลย อย่างมากก็น่าจะได้ผลงานที่แค่อลุ่มอล่วยได้ เนื่องจากเกลโดเป็นช่างฝีมือ เขาคงไม่ยอมรับผลงานแบบนั้นแน่ แล้วฮาคุโร่ก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า ยิ่งไปกว่านั้นท่านริมุรุข้ามีเรื่องที่จะรายงานอย่างหนึ่งครับ ริมุรุก็ได้ตอบกลับไปว่า มีอะไรเหรอ ที่จริงแล้วอาณาจักรหุ่นเชิดกิตตาฟซึ่งเป็นดินแดนที่เคแมนปกครองอยู่นะครับ ข้าได้ยินมาว่าประชาชนส่วนใหญ่อยู่ในชนชั้นทาส พวกเขามีแต่ Dark Elf เผ่าภูตสีนิลหูยาว ไม่มีเผ่าพันธุ์อื่นเลยครับ เฉพาะคนที่ทำหน้าที่คุ้มกันดูแลปราสาท ก็มีจำนวนทั้งหมดพันกว่าคน แต่ละคนก็ล้วนแต่แสดงความจงรักภักดีทั้งนั้นครับ ริมุรุที่ได้ยินอย่างนั้น เขาเลยพูดขึ้นมาว่า อืม แล้วยังไงต่อเหรอ ครับ เรื่องที่คนเหล่านั้นพูดก็คือ เมื่อนานมาแล้วดินแดนแห่งกิตตาฟมีอาณาจักรของเอฟตั้งอยู่ ริมุรุที่ได้ยินชื่อของเอฟเขาเลยพูดขึ้นมาว่า เอฟเหรอ ถ้าจำไม่ผิดอาณาจักรมนตาลาซาลิออน ก็ดูท่าว่าจะเป็นลูกหลานของเอฟ หรือว่าจะมีบรรพบุรุษเหมือนกันงั้นเหรอ คงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมั้ง สถานที่ก็อยู่ห่างกันมาก ระหว่างนั้นฮาคุโร่ได้เล่าต่อ พวกเขาพูดประมาณว่าดินแดนแห่งนั้นมีซากโบราณสถานที่หลงเหลืออยู่ และพวกเขาเป็นคนเฝ้าสุสานครับ เอ๊ะ สุสานที่มี Dark Elf ผู้มีอายุยืนยาวเฝ้าอยู่ ซากโบราณสถานงั้นเหรอ สรุปก็คือยังมีซากปรักหักพัง แห่งอาณาจักรโบราณ ซึ่งยังไม่เคยมีใครย่างกายเข้าไปหลงเหลืออยู่อย่างนั้นเหรอเนี่ย สำหรับริมูรุแล้วมันคือข้อเท็จจริงใหม่ที่น่าตกใจ ซากปรักหักพังของยุคโบราณยังคงเหลืออยู่ทุกที่ทุกแห่งบนโลก กลุ่มคนที่ยังชีพด้วยการล่าสมบัติ นักผจญภัยสายสำรวจ ต่างแสวงหาสมบัติลับ เพื่อเป็นการท้าทายในแต่ละวัน ถึงจะพูดอย่างนั้น ส่วนใหญ่ก็มีแต่ข่าวร้ายทางนั้น เดิมทีซากโบราณสถานจะถูกค้นพบก็มีจำนวนน้อยอยู่แล้ว การค้นพบสมบัติลับซึ่งแปลกตาไม่อาจทำได้เร็วไว ถ้าหากมีซากโบราณสถานที่ผู้คนยังไม่ได้รู้จักแล้วก็ ระหว่างที่ริมุรุคิดอย่างนั้น เขาได้พูดกับฮาคุโร่ว่า ฮาคุโร่ช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับหน่อย ฉันอยากไปดูสถานที่จริงสักครั้ง แล้วค่อยตัดสินใจน่ะ รับทราบแล้วครับ ระหว่างนั้นริมุรุก็พลางคิดว่าอำนาจทางการเงินของเคแมนนั้น อาจจะมีสาเหตุมาจากสมบัติที่ขุดพบในซากโบราณสถานก็เป็นได้ ดูท่าจะเป็นอย่างนั้นไม่ผิดแน่ เพราะว่าเกลโดก็พูดว่าเขาเก็บรวบรวมพวก magic item และ artifact อุปกรณ์สมบัติเวทมนต์หลากหลายชนิด แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ริมุรุขอพักไว้ก่อน พวก Dark Elf น่าจะปากแข็งซะด้วย ถ้าพวกเราไม่เผยแพร่เรื่องนี้ ข้อมูลก็คงจะไม่รั่วไหลออกไปสู่ภายนอก ถึงอย่างไรที่นั่นก็เป็นเขตแดนของจอมมาร นักผจญภัยปกติก็ไม่เข้าไปยุ่งย่าม เพราะว่าเป็นสถานที่ต้องห้าม ถ้าจะขยายขอบเขตงานที่เกี่ยวข้องกับโบราณสถานทั้งหมดในเวลาเดียวกันก็ไม่เหมาะ ริมุรุคิดเช่นนั้นแล้วจึงตัดสินใจที่จะดำเนินการเกี่ยวข้องกับโบราณสถานยุคโบราณอย่างระมัดระวัง หลังจากที่ริมุรุไปรับฮาคุโร่กลับมายังเทมเพสแล้ว พวกเขาก็ได้มารวมตัวกันยังห้องประชุม ทุกคนมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ณ ที่ห้องประชุมใหญ่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ผมก็สรุปจนมาถึงเครื่องหมายดอกจันแล้วนะครับ จากที่ผมอ่านมาผมสังเกตว่าไอ้เครื่องหมายดอกจันนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นสลับขั้นเป็นตอนนะครับ เพราะงั้นจากนี้ไปคลิปในครั้งหน้าผมจะอ่านถึงแค่ดอกจันแต่ละตอนเท่านั้นนะครับ ดอกจันแต่ละช่วงนั้นมีประมาณ ยี่สิบ กว่าหน้าได้นะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าตอนเย็นผมอาจต้องไปปิดซิมเน็ตของผมซะหน่อย อาจจะกลับมาไม่ทันนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อน ถ้าผมกลับมาไวผมก็อาจจะตัดคลิปทันนะครับ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ